ขอบคุณด้วยนะครับคุณช้างจากคุณ คุณเมย์สุวิสาด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณไนท์คุณไนท์ด้วยนะครับขอบคุณคุณไนท์ด้วยนะครับ พี่วีเกียรติถึงโอ้คิดถึงคิดถึงยังแรงเลยนี่โอ้คิดถึง คิดถึงทำเปลือยน้องมาเออน้องสาวเออทำเปลือยโอ้เออ
เอาอะไรนั้นเหรอ
ดีครับผมโอ้ขอบคุณ
นี่ เดี๋ยวเดินไปหลังพี่วี
อ้าวมันเปลี่ยนเพลงได้ทุกภาคเลยเหรอ
ขอบคุณ ขอบคุณแว่นตาด้วยนะครับ ฮะ
เปลี่ยนเพลงได้ทุกภาคเลย
เอาตอนนี้มันสิงเรคคอร์ดไง
เพลงเพลงอะไรเลย
สิ่งที่ก่อนเจ๋งว่ะ
เออ
สิงเรคคอร์ดไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาเล่นได้อ่ะ นี่แหละมันดีตรงนี้แหละ อ๋อ
สิงเรคคอร์ดเนี่ย
น้องบ่าว
อ๋ออ๋อโอเค
ร้อนหน่อยจะสิ เออ
อ่ากินข้าวดีกว่า
ไม่รู้ดิทำพื้นเนี่ยรู้ไม่รู้เรื่องเนี่ยน้องบ่าวเออ ขอบคุณรถสามล้อด้วยนะครับผม
เปิดเปิดหัวนมเดินเข้าไปเลย
รถขอบคุณรถสามล้อด้วยครับ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เด็ดขาดเลย
โชว์ไง
แอร์อย่า แอร์อย่านะอย่าแอร์นะ
โชว์โชว์ไงเอาข้างข้างเดียวก็ได้
อ่า คิดถึงไอ้วีขนาดเจ้าโอ้ยคิดถึงเหมือนกันเนอะ สี่เนาะนี่อย่างอยู่อากาศเป็นอะไรนะทางภาคเหนือนะ เออ เป็นอะไรอากาศเป็นอะไรแบบภาคเหนือนะอากาศดีกว่า เออ สบายเนาะอากาศเย็นๆเนาะยังมาหนาว ยังยังมาหนาวแต่ใดเนาะก็อากาศก็ เออดี โอ้ยวีอยากไปแอลใจเหรอแต่ภาคเหนือเนี่ยได้เนาะเนี่ยอย่าดีเนาะเออเนาะ แหล่งไกลจับจังเออ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แล้วครับผมอืมผมเป็นคน ขอนแก่นเป็นบุคคลขอนแก่นเนาะผมอุดรธานี เอออำเภอหนองหานหนองหานหนองหานรู้ไหมนะหนองอำเภอหนองหานหนองหานเนาะ
ไปห้องด้วยฟังได้ไหม
รู้ไหมเนี่ยอยู่ตำบลปังงูนะครับผมอยู่บ้านปังปังซอนนะครับผมอยู่ อ่า
แกมเลย
นะฮะจังหวัดอุดรธานีนะครับ อืม ครับผม อืม
ก็
ด้วยกำเนิดครับผมอืม
ก็มาเล่น
นั่นเป็นวิ่งมาจากคนตายนะเนี่ยคนตายเนี่ยเอ่อ
ห้ามพลาดนะเล่นเพลงเดียวคนนี้
อย่างตาย พอได้นะ
ไปมาดูให้จบทุกภาค
อืม อะไรนะน้องๆว่าอะไรอะไร อะไร ปากได้พ้นตกแรงในวิวโอ้ ครับผม สวัสดีจ้าจากใต้สุดจ้า สวัสดีครับ
ผมไลฟ์ข้างๆพี่วีได้ได้ไหมเนี่ย
พี่วีกินอะไร
อยากลองไลฟ์ข้างๆพี่วีดูอะ
ฮะ
ได้ไหม ไลฟ์ TikTok เหมือนกัน
มาไล่ตัวกันแฮมเนาะเออ ก็ไล่ไผ่ไล่มันเนี่ยกันเนาะก็พอไล่
เอาติดลมบนกับพี่วีหน่อยนะ
ลมบงลมบ่นเนี่ยอย่างเนี่ยก็เอามาลงมาไล่ อืม สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
โคตรแซ่บ
ผมแซ่บยังแซ่บ
นี่กินไหมพี่ผมพันแล้ว
แซ่บปะ ผมพันใส่สิมึงดูแซ่บไปดีบ่แซ่บคือเขาเจ้าว่าบ่จะดู ชอบจริงๆเลยชมเนี่ยอย่างเงี้ยเออ จะ
หวานจ้อยหวานจ้อยจ้อย <laughs>
ยังก่อน
หวานจ้อยจ้อย
บานจ่วยจ่วย หวานจ่วยจ่วย
อืม
อันนี้โรตีอันนี้โรตีสายไหมนะครับเอฟซีซื้อมาฝากจากสุพรรณนะครับผมก็มาฝากว่าหันเพิ่นว่า เออเพิ่นจะไป แก้บนอยู่ไอ้วังนาคินวังพญานาค
อยู่อยุธยาเปล่าพี่
ฮะ ใช่ นี่มาตาอยู่ตะย่ามเลยนี่ ธรรมดาเลยบางทีเนาะ สวัสดีครับอร่อยไหม อืม พี่บีขอเป็นสายอ๋อเป็นสายเหนือค่ะอืม ลำกว่าเจ้าโอ้ยลำก็กินว่าลำก็กินแต่น้องก้นเน่านั่นบักกินเปื้ออยู่น่ะบ่จะบ่อยู่เปื้อกินแล้วเอาเนี่ยก็มากินก็กินหมดกินเชียงฮะเออ บ่ได้ติได้หยังอ่ะ กินเลยแฮมอ่ะ อืม กิน ลำ โอ้มัน มันหวานแต่เค็มๆเห็นน้อยเนาะจะเค็ม อันนี้มันก็จะเค็มอืม แล้วไส้มันหวานเนี่ยอืม อืม มันก็จะเป็นหวานหวานเค็มๆ หวานหวานเค็มๆอ่า ตำขนาดเจ้า อืม โอ้มันมันเกมมามาจากมาแต่ในในถุงแล้วกะเออมันบ่ใช่ว่าเกม
เดี๋ยวผมวางตรงนี้ได้ไหม
ว่าแบบมือ อืม
ผมวางตรงนี้
นะ อืม อืม มันเกมมาแต่ในถุงแล้วอืม มันบ่ใช่ว่าบักเกมตอนเอามือ พันเนี่ย
ในตรงที่ว่า
ใช่แล้ว
ขายไม่ติด
โอ้ร้อยนัดของสาวโอ้ร้อยนัดเด้อ
ไม่ได้กินอะไรกัน
กินข้าวไหมให้ผม
อืม อืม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 
ไม่รู้คิดว่า
ไอ้ขม
โอ้เนี่ยน่าฮักเจ้าเออโอ้ยมันก็น่าฮักแหล้วแต่ว่าคนมันน่าฮักอย่างอ่ะ
ร้องเพลงครับ
ร้องเพลงยังใส่สกิปเลยนี่
เอาต่อยังเอาต่อยัง
พี่
เพลงรวมมิตรยัง
เครื่องรวม อ่าต้องสองวันใช่ไหมพี่
วันที่สองอ่ะ
เสร็จแล้วครับ
โอ้ขอบคุณช้างด้วยครับขอบคุณช้างด้วยนะครับ บักใหญ่เนาะอืมขอบคุณตัวเนื้อช้างจากคุณอ่า คุณราตรีอีกแล้วโอ้ยน่ารักมากขอบคุณครับ ดีครับพี่วีกินข้าวยังคะนี่กำลังหาของกิน กำลังกำลังหาของกินเด้อครับตอนนี้เขาก็ได้แนวกินหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นขนมมุ่นละนะครับก็เจ้ามาส่งเอามาให้นี่ เอฟ ซี ก็เจ้ามาจากสุพรรณบุรี ก็เจ้าขี่ไก่มาก็จะมาแวะไก่สิงสักวันแล้วก็เจ้าก็ ไปต่อแล้วนะครับก็เพิ่นสิไป
นครศรีธรรมราช
อ่ะ บ่แม่นเพิ่นสิพูนไปวังนาคินบุญอันคำชะโนดพุ่น <coughs> บ้านพี่วีเด้อ
บ้านบ้านพี่วีอยู่หนองคาย
บ้านพี่วี อยู่หนองหานบ่ได้อยู่หนองคายหนองคายมันอยู่พุ่นแล้วโอ้ขอบคุณลูกบอลลูนเลิฟด้วยนะครับ บอลลูนเลิฟขอบคุณราตรีขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีไอวิวสุดหล่อสวัสดีครับ สวัสดีครับ อืม
แต่
อืม เพิ่นบอกว่าฮึฮึไอ้วินอ่ะอ่าอู้คำเมืองอ่ะอู้คำเมืองแบบ ก็หรือก็หัดแล้วเออ จ้างบ่จ้างจะได้ก็ฟัง เออก็ฟังเอาเออ ขอบคุณแว่นตาอีกแล้วแว่นตาด้วยครับ อืม จ้างบ่จ้างอะไรก็ฟังเอาเนอะสิเนอะ เออเนาะ เออ คนเขาอู้ได้หลายสำเนียงอืม ผมก็ว่าไงครับ ก็กลับไปวัดไปว่า อีกหน่อยก็จะ อีกหน่อยเราก็ได้ไป เจอกันแล้วแหละนะครับทุกภาคนะครับทุกภาค พบกันแน่นอนนะครับผมเออพบกันแล้วพบกันแล้วครับผมจังหวัดภูเก็ตนะครับ ภูเก็ต เดี๋ยวนี้พี่ไปจะไปคอนเสิร์ตกับน้องบ้างไหม อืม พี่วีเว่าภาษาเลย พี่วีเว่าภาษาเลยได้ไหมได้บ่จ๊ะ โอ้ก็บ่ได้แล้วเว่ามึงเลยนะ เออ โอ้ภาษามึงเลยวะ ได้อยู่พอได้อยู่ อืม เข้าก็บ่ได้กินเนี่ย กินขนมนี่ ขนมเด้อมาเด้อ เขาก็บ่ได้กินแล้วโอ้บ่มึงเลยเดี๋ยวบ่ยากบ่ยากบอกเลยว่าทุกภาษาแต่มึงเลยเนี่ยเป็นภาษาที่โอ้บ่ยาก บ่ยากขนาดเออ ยาก เป็นภาษาเหนือผสมอีสานแล้วก็สำเนียงมัน โอ้ บ่ยาก อืมอร่อยมาก อืม ว่าภาษาอุดรจั่งใด บอกบ่ยากเลยเนี่ยอุดรก็บอกจั่งซี้ครับ สำเนียงก็สิเป็นจั่งซี้ อืม อุดรแบบแถวบ้านเขาเจ้าก็บ่พากันเว้าจั่งซี้ล่ะอืมจั่งซี้ อืมหอมอืม เอาละ ก็ภาษาน่ะนะ พอแล้ว คนนี้อะไรอ่ะ อืม มาได้ทุกภาษาดีตัวนี้ โอ้ขอบคุณรถสามล้อครับ ขอบคุณรถสามล้อครับ คุณรัตรีอีกแล้วนะครับ คุณรัตรีอีกแล้ว พี่วีบูดตายได้ไหมครับ อ๋อไม่ได้เลยนะครับไม่ได้เลย อืม อืมไม่ได้เลยนะครับผมเออ พี่วีปูภาษาตายได้ไหมครับ ไม่ได้เลย <laughs> ยังมา อืม <coughs> พี่วี อะไร พี่วีบ้านพี่มีบุญกฐินวันไหน บุญกฐินเนี่ยจักเด้อบาทนี่จะมาบุญกฐินน่ะเมื่อใดเด้อ ยังไม่เคยได้ยินพี่วีพูดภาษาโคราช ภาษาโคราช อืม เป็นยังไงเนี่ยภาษาโคราชเนี่ยก่อน ก่อนหลายจะสิ มาพูดภาษาโคราชสิ
จัก
เออ
จักอายดอกเว้ย
ขอบคุณรถสามล้อครับ
กินข้าวกันนะกินข้าวกัน
ฮะ มึงเอากับอะไรนี่
กินข้าวก็กุ้งทอดครับ
โอ้กุ้ง ทอด เอาขอบคุณรถสามล้ออีกแล้วครับขอบคุณมินิฮาร์ชนะครับ คุณวันใหม่ อ่าสวัสดีครับสวัสดีคุณวันใหม่ด้วยนะครับ เอา โอ้ขอบคุณชิคช้าด้วยนะครับหมอคุณม้าหมุนด้วยนะครับม้าหมุนมาโอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ติดตามพี่วีตลอด ขอบคุณครับ <coughs> ไม่ได้ร้องเพลงนานแล้วเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ได้ร้องเพลงนานแล้วเหมือนกัน ครับ วันนี้เราอยู่ที่ออฟฟิศนะครับ ก็ เหงาเงานะครับ นี่เหงาเงา ก็อากาศก็เริ่มเย็นก็เลยได้มีโอกาสได้ใส่เสื้อแขนยาวแล้ว ตั้งแต่ ตั้งแต่ เมื่อวาน อืม อยากใส่มานานแล้ว เสื้อผ้าไม่ได้ออก จากตู้เลย
อ๋อจะกินบาง แต่ขนมบ่
เนี่ยปั๊บ
อืม
ไอ้ตรงพิมพ์มาเอ้ย
เนี่ย
อืม
ได้ไหมกินได้ไหม
กินได้กินได้ไม่ปลื้มนะกินได้เอออะไรนะ ไอ้ได้ เอาเป็นคนขอนแก่นนะครับผมเออ มันดีแรงตายนี่ภาษาขอนแก่น เออมันเป็นภาษาขอนแก่นนี่ เป็นสำเนียงจัดเจนเนี่ยขอนแก่นเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์นี่เออ ไอ้ว่าแรงใต้มันปันปืนนะมันใจแล้ว อืมนี่ ปาก เอาคุณแว่นตาครับผมเออนี่เป็นคนขอนแก่นนะครับนี่แรงภาษาขอนแก่นอ่า
แล้วเราพิมพ์อะไรตรงไหน
ขอบคุณแนมไปได้พร้อมนะครับผมโอ้
เรา เราต้องพิมพ์อะไรตรงไหนครับ
ขอบคุณครับผมโอ้ โอ้ยจังหูโอ้ฮ่าฮ่าดีครับผมสวัสดี ครับผมก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมที่กำลังแล่ไหลสุดนะครับผมบาวีพนมภูไท อ่าเป็นคน เป็นคนขอนแก่นนะครับ อันนี้เป็นคนขอนแก่นแล้วนะคนคนขอนแก่นนี่เออ
หัดไลฟ์
ไม่ใช่ว่าเป็น